สวัสดีครับเชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า XAUUSD Price Action ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามคอนเซปต์ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม สอง หาต้านรับปรับ Fibo สาม หา Fibo X เช็คเป้ายืด สี่ หาแนวคลื่นเห็นกราฟขึ้นลง เริ่มจากกราฟ Gold Spot รายวันนะครับ เปิด Daily กราฟ Daily ขึ้นมานะครับ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้มครับ trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ยังใช้ได้ทั้ง สี่ เส้นทั้ง สาม เส้นนะครับ เส้นหนุน เส้นแบ่ง แล้วก็เส้นกดเส้นนี้นะครับ กราฟขึ้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็น sideway up ครับ up trend นะครับ ตรงนี้เป็นขาขึ้น ส่วนตรงนี้เรียกว่า sideway นะครับ เคลื่อนที่ในกรอบนะครับ sideway เลือกทางครับ แล้วก็ up trend ครับ sideway up trend ครับ ข้อ สอง หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับ Fibonacci retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาติสีม่วงด้านขวามือนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ เป็นแนวต้านแนวรับที่เราหาไว้แล้วตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เช่นกันครับ ข้อ สาม หาต้านหา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนครับ โดยการหาเป้ายืดขยายครับ เริ่มจากใน Time Frame Daily นะครับ กราฟรายวันนะครับ หาเป้ายืดขยายขึ้นก่อนครับ เป้ายืดขยายขึ้นหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement ครับ low ใช้ low นี้นะครับ เป็น low ของคลื่น C ครับ เป็น bullish harami bullish harami ก็คือเป็นแท่งสีแดงอุ้มแท่งสีเขียวอยู่นะครับ เหมือนเป็นคนท้องนะครับ แดงท้องเขียวครับ พอเขียวเป็นลูกใช่ไหมครับ ลูกออกมาก็จะต้องบวกครับ เพราะว่าเขียวบวกใช่ไหมครับ เขียวบวกก็ขึ้นครับ นี่ครับ เรียกว่า bullish harami นะครับ แล้วก็ high อยู่ตรงนี้ครับ bearish reversal ครับ bearish reversal ก็คือแท่งเทียนราคาปิด ราคาเปิดของแท่งแดงแท่งนี้นะครับ อยู่ต่ำกว่าราคาเปิดของเอ่อราคาเปิดของแท่งแดงแท่งนี้ครับ อยู่ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งก่อนหน้านี้ แท่งเขียวนี้ครับ เรียกว่า bearish reversal ครับ ปรับตัวลงมาเป็น bullish pin bar ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น pin bar ครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นครับแล้วก็บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าแรก สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป้าที่สอง สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าที่สามก็ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครับ ต่อไปหาเป้ายืดขยายลงครับ เป้ายืดขยายลงหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement ครับ high ใช้ high นี้นะครับ เป็น high ของคลื่น B ครับ low ใช้ low นี้ครับ เป็น low ของคลื่น C แล้วก็ตรงนี้นะครับ มัน retracement อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็น bearish harami ครับ bearish harami ก็คือแท่งสีเขียวอุ้มแท่งแดงอยู่นะครับ เหมือนเป็นคนท้องครับ เขียวท้องแดงใช่ไหมครับ แดงเป็นลูก พอลูกคลอดออกมาก็จะต้องลงครับ เพราะว่าแดงมันลบก็ลงครับ เราก็ลาก Fibo Extension จาก High ลงไป Low มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงครับ เป้าแรกที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สามพันสองร้อยห้าสิบหก เป้าที่สอง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็เป้าที่สาม สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครับ กราฟก็จากตรงนี้ใช่ไหมครับ มา retracement ตรงนี้ปรับตัวขึ้นที่ลงมาเนี่ยครับ ติดอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ เกิดเป็น pin bar ปรับตัวขึ้นเนี่ยครับ สามพันสองร้อยห้าสิบหก แนวนี้นะครับ ต่อไปหาเป้ายืดขยายขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมงบ้างครับ ซูมเข้าไปนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงครับ เริ่มจากการหาเป้ายืดขยายขึ้นก่อนครับ เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low ตรงนี้นะครับ bullish pin bar ครับ ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish reversal ครับ ปรับตัวลงมาเกิดเป็น doji ตรงนี้แล้วก็ขึ้นครับ ขึ้นยังไม่จบครับ ยังไม่รู้จบหรือยังนะครับ แต่ขึ้นนะครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นครับนี่ครับ เป้าแรก สามพันสามร้อยห้าสิบหก เป้าที่สอง สามพันสี่ร้อยหนึ่ง เป้าที่สาม สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จะเห็นได้ว่ากราฟปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถึง สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นี่ครับ ตรงนี้พอดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ จากนี้กราฟจะเลือกทางนะครับ ว่าจะลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าขึ้นไปต่อก็ไปที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ต่อไปหาเป้ายืดขยายลงครับ เป้ายืดขยายลงหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด High จุด Low แล้วก็จุด Retracement ครับ High ให้ใช้ High High นี้ครับ Bearish Reversal ปรับตัวลงมาเป็น Doji ตรงนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปติดอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่รู้จบหรือยังนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ลาก Fibo Extension จาก High ลงไป Low แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับ พักตัวอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดในระหว่างวันกราฟมันปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเลื่อนตัว retracement ตรงนี้นะครับ เลื่อนตามมันขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้เราวัดตั้งแต่เช้าเราก็ใช้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะได้เป้ายืดขยายลงครับ เป้าแรก สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เป้าที่สอง สามพันสามร้อยสิบเก้า เป้าที่สาม สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตาบันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดกราฟมีการย่อตัวลงมานะครับ อาจจะวิ่งมาที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ สามพันสามร้อยหกสิบห้า สีม่วงนี่ครับ ใช้ประกอบกันครับ ทั้งเป้ายืดขยายลงแล้วก็แนวต้านแนวรับใช้ประกอบกันครับ ต่อไปข้อ สี่ หาแนวคลื่นเห็นกราฟขึ้นลง เราจะไปดู Elliott Wave กันบ้างนะครับ สำหรับ Elliott Wave ใน Time Frame กราฟรายวันนะครับ ใน Time Frame Daily ครับ ก็ยังอยู่ในคลื่นที่สองอยู่นะครับ สีดำครับ คลื่นที่สอง เป็นคลื่นปรับฐานลงนะครับ นี่ครับ คลื่นหนึ่งเป็นคลื่นเป็นคลื่นขึ้นนะครับ คลื่นที่สองเป็นคลื่นปรับฐานลง นี่ครับ แล้วในคลื่นปรับฐานลงคลื่นที่สองเนี้ยจะมีสามคลื่นย่อยครับ ก็คือ A ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ C ใหญ่นะครับ ตัวอักษรให้แยกกันนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ มีความหมายทุกตัวนะครับ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ครับ ใน A ใหญ่ก็จะมีห้าคลื่นย่อย ซึ่งเรานับเอาไว้แล้วนะครับ ห้าคลื่นย่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ทำไมถึงคิดว่าจบแล้ว เพราะว่ากราฟไม่ลงมาทำ new low นะครับ ไม่ ไม่ต่ำกว่า A ใหญ่ เราก็จะอนุมานได้ว่าน่าจะจบ A แล้ว พอจบ A ใหญ่แล้วต่อไปจะเป็น B ขึ้น B rebound นะครับ B ใหญ่ เราก็จะรู้แค่นี้พอครับว่ามันเป็น B rebound ขึ้น เราก็ไม่ต้องไปไล่นับตามมันครับ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องผิดพลาดครับ ทีนี้เราจะดูยังไงว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ เราก็ดูว่ากราฟใน B ใหญ่ rebound เนี่ยมันฟอร์มตัวยังไง เป็นรูปแบบ pattern ไหนนะครับ แล้วก็เอา Fibonacci extension มาจับนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน อย่างตรงนี้ที่เรานับเอาไว้คือมันฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางนี่ครับ สามเหลี่ยม มีการสัมผัสขึ้นว่า A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก แล้วก็ E เล็กเนี่ยครับ ที่เราลาก trend line เอาไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางนะครับกราฟมันทำฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางครับ ปรากฏว่ามันเลือกขึ้นทะลุขึ้นไปครับ ตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มอาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าณจุด C เอ่อ E เล็กเนี่ยหรือ B ใหญ่ตรงนี้คลื่น B เนี่ยนะครับ อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันครบเงื่อนไขเลยนะครับเนี่ยครับเงื่อนไขคือ A B C D E ครับ พอ E ปุ๊บมันจะลงครับ มันจะลงตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็น false break ก็ได้นะครับ ก็คือเบรกหลอกก็หมายความว่าเบรกทะลุ trend line ขึ้นไปจบ E ตรงนี้ หลอกว่าเฮ้ยอาจจะไปต่อ พอพอคิดว่าไปต่อก็มีการคิดว่าขึ้นต่อ ก็อาจจะติดดอยอะไรอย่างนี้ได้ครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับกราฟอาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจบหรือยังก็ถ้ามันมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ จาก สามพันสี่ร้อยหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ณ จุด E B ใหญ่เนี่ย ถ้ามันปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แล้วหลุด D นะครับ หลุด D นี่ก็ต้องระวังแล้วว่า อันนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ถ้าหลุดโล หลุด low เดิมแปลว่ามันทำลายโครงสร้างเดิมแล้ว ก็คือจบแล้วนะครับ หลุด low D หลุด B อีก แล้วหลุด A ยิ่งหนักเลยนะครับ ก็แปลว่าจบแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็คือที่เราวัด Fibonacci extension เมื่อสักครู่นี้ก็ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง ตรงนี้ครับ ก็ครบเงื่อนไขแล้วครับ ครบเงื่อนไขการขึ้น แล้วก็ครบเงื่อนไขของในคลื่นย่อย A B C D E แล้วนะครับ ตรงนี้ต้องระวังครับ แต่ถ้ามีการปรับตัวขึ้นไปต่อก็ใช้แนวต้านแนวรับ แล้วก็เป้ายืดขยายของ Time Frame Daily ได้เลยนะครับ นะครับ ในกราฟรายวัน ในกราฟรายวันนะครับ อันนี้ครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ สำหรับกราฟ Gold Spot รายวันวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ ยังไม่มีสัญญาณขายครับสำหรับวันนี้นะครับ ให้เราใช้เส้น trend line ทุกเส้นนะครับ ที่เราลากเอาไว้แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงทุก time frame นะครับ ประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดกราฟทองคำแท่งขึ้นมาครับ เริ่มจาก หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ยังใช้ได้ทุกเส้นครับ กราฟก็เคลื่อนที่เป็น sideway sideway down นะครับ เป็น sideway หลุดหลุดเส้น trend line หนุนแล้วตรงนี้นะครับ เป็น sideway down นะครับ ไม่ทำ new high แต่ว่าก็ยก low นะครับ ก็คือเลือกเป็นสามเหลี่ยมเลือกทางครับ ตรงนี้ก็เป็น sideway ครับ เป็นสามเหลี่ยมเคลื่อนที่เป็นสามเหลี่ยมเลือกเลือกทางครับ ข้อสองหาต้านรับปรับ Fibo นะต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้นะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ทั้งเป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ ยังใช้ได้ทุกแนวครับ ตรงนี้เราหาไว้แล้วตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ใครยังหาไม่เป็นก็ย้อนกลับไปดูครับ ข้อสามหา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนหนึ่งก็ต้องใช้เปิด Time Frame Daily ขึ้นมานะครับ กราฟรายวันครับ หาเป้ายืดขยายขึ้นของกราฟรายวันก่อนครับ เป้ายืดขยายขึ้นหาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low ใช้ low นี้ครับ เป็น low ของคลื่น C ครับ ตรงนี้เป็น bullish reversal นะครับ bullish reversal ก็คือราคาเปิดของแท่งเขียวแท่งนี้อยู่ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งแดงก่อนหน้านี้ครับปรับตัวขึ้นไป high ทำ high อยู่ที่คลื่นที่หนึ่งตรงนี้ครับ เกิดเป็น bearish reversal bearish reversal ก็คือราคาเปิดของแท่งแดงแท่งนี้ ตรงนี้อยู่ สูงกว่าราคาปิดของแท่งเขียวก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาเกิดเป็น bullish reversal เช่นกันครับ bullish reversal ก็สัญญาณแท่งเทียนเหมือนกับไอตัวนี้ที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นครับ เป้าแรกที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เอาตัวเลขในวงเล็บไปคูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสองเก้า ครับ อันนี้ได้คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าแรกก็ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เป้าที่สอง ห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เป้าที่สาม ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ ต่อไปหาเป้ายืดขยายลงครับ เป้ายืดขยายลงหาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement ครับ high ใช้ high นี้ครับ เป็น high ของคลื่น B ครับ เป็น bearish reversal ครับ bearish reversal ก็คือเนี่ยครับ ราคาเปิดของแท่งแดงแท่งนี้ อยู่สูงกว่าราคาปิดของแท่งเขียวก่อนหน้าครับ เป็น bearish reversal ครับ ปรับตัวลงมาทำ low ที่คลื่น C ตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปพักตัวอยู่ตรงนี้ครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เป้าแรกก็ ห้าหมื่นหกร้อยแปดสิบ เป้าที่สอง สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ และเป้าที่สาม สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ ต่อไปเราจะไปดูใน time frame สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ ไปหาเป้ายืดขยายครับใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เริ่มจากการหาเป้ายืดขยายขึ้นครับ ก็หาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดครับ ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement ครับ low ใช้ low นี้ครับ เป็น bullish reversal ครับ ปรับตัวขึ้นไปเป็นแดงกลืนเขียวตรงนี้ครับ ปรับตัวขึ้นมาทำสูงสุดอยู่ตรงนี้ แดงกลืนเขียว bearish engulfing ครับ สีแดงกินกลืนกินแท่งเขียวทั้งแท่งก็จะต้องสสีเขียวแพ้ครับ แดงก็ชนะ พอแดงชนะก็คือลงครับ สีแดงมันลบ แล้วก็มาเกิดเป็น bullish reversal ตัวนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นเป้าแรกก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เป้าที่สอง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ และเป้าที่สาม ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็เบรก หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตรงนี้จะพ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต่อไปหาเป้ายืดขยายลงครับ เป้ายืดขยายลงหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement ครับ high ใช้ high นี้นะครับ bearish engulfing ปรับตัวลงมาเป็น bullish reversal แล้วก็มาพักตัวอยู่ที่ตรงนี้ครับ ลาก Fibo Extension จาก High ลงไป Low มาที่จุดพักตัวครับ ตรงนี้ถ้าเกิดกราฟในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เราเลื่อนตัว retracement ตรงนี้นะครับ เลื่อนตามขึ้นไปนะครับ ในตัว retracement นะครับ ตรงนี้แต่ตอนนี้เราวัดตั้งแต่เช้าเราก็ใช้ตรงนี้ครับ ใช้อันนี้ครับ ก็จะได้เป้ายืดขยายลงครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป้าแรก ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เป้าที่สอง ห้าหมื่นแปดร้อยสามสิบ และเป้าที่สาม ห้าหมื่นสองร้อย ครับ ต่อไปข้อ สี่ หาแนวคลื่นเห็นกราฟขึ้นลง เราจะไปดู Elliott Wave กันบ้างครับ Elliott Wave นะครับ ในกราฟ Daily นะครับ ในกราฟรายวัน ก็อยู่ในคลื่นปรับฐานลงนะครับ คลื่นที่สองนะครับ เป็นคลื่นปรับฐานลงนะครับ อันนี้เป็นคลื่นที่หนึ่งครับ ปรับตัวขึ้นมาเป็นคลื่นที่หนึ่ง จากหนึ่งก็จะเป็นสองครับ เป็นคลื่นปรับฐานลง ในคลื่นปรับฐานลงที่สอง จะมีสามคลื่นย่อยก็คือ A ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ C ใหญ่ครับ ตัวอักษรใหญ่เล็กมีความหมายนะครับ แยกกันนะครับ A ใหญ่ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น B เล็ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ A ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ C ใหญ่ ในคลื่นที่สองนะครับ มีสามคลื่น ใน A ใหญ่เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น flat นะครับ เรียกว่า flat flat อะไรสักอย่างนะครับ มันมี มันมีหลายแบบครับ ตอน แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ครับ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อมันจบแล้วนะครับ ในคลื่น flat คลื่นปรับฐานลงเนี่ยนะครับ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่เนี่ย A จะประกอบไปด้วยสามคลื่นย่อยครับ A ก็คือ A เล็ก B เล็ก C เล็ก ตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ทำไมถึงคิดว่าจบแล้ว เพราะว่ามันไม่มี new low ครับ มันไม่มีจุดต่ำสุดกว่า A ใหญ่แล้วนะครับ เราก็เลยมองว่าน่าจะจบแล้วตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นคลื่น B ใหญ่ เป็นคลื่น B rebound นะครับ คลื่น B ใหญ่ ในคลื่น B ใหญ่เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะฟอร์มตัวเป็นอะไรนะครับ มันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เราก็ไม่ต้องไปนั่งไล่ไล่นับตามมันนะครับ ให้เรารู้แค่ว่า A A ใหญ่จบแล้วต่อไปเป็นการ rebound ขึ้นไป อาจจะขึ้นไปได้ไม่เยอะนะครับ ให้ใช้ฟิโบนัชชีมาจับดูนะครับ วิธีการดูว่า B มันไปได้ถึงไหนมันจบหรือยังครับ ให้ดูการฟอร์มตัวของกราฟครับ อย่างตรงนี้มันฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางครับ สามเหลี่ยมขึ้น เลือกทางขึ้นก็มีแนวโน้ม พอเราดูปั๊บเราก็ตีเส้น trend line นะครับปึ๊บเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ดูจุดที่มันกราฟไปสัมผัส trend line นะครับเนี่ยครับลาก A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก E เล็กนะครับ ได้ห้าจุด A B C D E พอครบห้าจุด ห้า ห้าเงื่อนไขครับ E ต่อไปหลังจาก E มันจะเป็นต้องเป็นลงนะครับ อาจจะเป็นลง เพราะว่ามันครบเงื่อนไขนะครับ ห้า ห้าคลื่นย่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ หรือจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะครับ ไอ้ ไอ้ C กับ D เนี่ยเป็น สาม ก็ได้นะครับ เป็นคลื่นเดียวกันก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เราดูแค่ว่ามันมาสัมผัสเส้น trend line ห้า จุดนะครับ เพื่อที่จะรู้แนวโน้มว่าพอหลังจาก A B C D E แล้วเนี่ย หลังจาก E แล้วเนี่ย น่าจะลงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันถึงถึง E แล้วนะครับ ก็อาจจะอาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ ถ้าจบ E แล้วก็จะลงนะครับ แต่ถ้ามันปรับตัวขึ้นไปอีกก็น่าจะเป็นฟอร์มตัวเป็นเป็นรูปแบบอื่นนะครับ แต่ตรงนี้มันครบเงื่อนไขนะครับ ต้องระวังครับสำหรับทองคำแท่งตรงนี้ไปถึง E แล้วนะครับ อาจจะเลือกลงหรือขึ้นก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันครบเงื่อนไขแล้วครับสำหรับกราฟทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ รายวันวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าแท่งแท่งเทียนเมื่อวานก็ปิดเป็น เป็นแท่งเขียวนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเป็น bearish reversal นะครับ เนื่องจากสองแท่งนี้มันเหลื่อมกันนะครับ นี่ครับ เป็นเป็น bearish reversal ก็ได้นะครับ ราคาเปิดของแท่งแท่งเขียว ราคาราคาปิดของแท่งเขียวแท่งนี้มันอยู่สูงกว่าราคาเปิดของแท่งแดงแท่งนี้นะครับ อาจจะปรับตัวลงนะครับ ตรงนี้เป็น bearish reversal ได้นะครับ มีแนวโน้มที่จะลงมากกว่าครับ ตรงนี้สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและอยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด หากเห็นว่ารายการนี้มีประโยชน์โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ